ถานการณ์แรกก็คือเวลาที่เราเจอใครแล้วเราจะบอกเขาว่า bye bye ไปก่อนนะ ซึ่งแบบนี้ก็คือว่าเราจะใช้บอกกรณีที่เราอาจจะเจอกับเขาอีกเร็วๆนี้ แต่ไม่รู้ตอนไหนก็ได้ เช่นเราจะบอกว่า Hej så länge Hej så länge อันนี้แบบว่า bye bye ไปก่อนนะ เดี๋ยวสถานการณ์ที่ สอง อาจจะเป็นเช่น สมมติว่าคุณไปขับรถไปห้างสรรพสินค้า และปรากฏว่าคุณจะเดินเข้าไปข้างในก่อน แล้วก็คุณสามีคุณแฟนเดินตามมาทีหลัง อาจจะบอกว่าเดี๋ยวฉันเข้าไปรอข้างในก่อนนะ หรือฉันเดินไปข้างในก่อนนะ เราสามารถใช้พูดว่า jag går in så länge Jag går in så länge ฉันเดินไปข้างในก่อนนะ ต่อไปอาจจะเป็นสถานการณ์เช่นเราไปตามคลินิกหรือร้านอะไรก็แล้วแต่แล้วเราต้องรอคิว แล้วก็เราอยากจะบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะ Jag sätter mig där så länge แปลว่างั้นเดี๋ยวฉันเดินไปนั่งตรงนั้นก่อนนะ เป็นการไปนั่งรอนั่นเอง ครูบี่บี๋ก็มีตัวช่วยให้พวกคุณเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่ที่ประเทศสวีเดน และคุณอยากจะหาหนังสือภาษาสวีเดนแปลเป็นไทยและพอมีคำ